ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับ เราก็อยู่กันที่นะครับ ศาลนะครับ ศาลปู่ตาจันนะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้เราอยู่ในช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับผม ตอนนี้เราอยู่นะครับ บังเอิญนะครับ ผมไม่รู้นะครับ มีอะไรดลจิตดลใจนะท่านผู้ชมนะครับ ให้ผมมาที่นี่นะครับ มากราบไหว้ศาลปู่ตาจันนะครับ นะครับ ก็ผมก็มาเคยมาแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ ก็มาขอโชคขอลาภท่านนะครับ มาขอพรนะครับ ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับท่านผู้ชมนะครับ <coughs> โอเคครับ ก็นะครับ เช่นเคยครับ ก็วันนี้นะครับบ่าวแพ็ก channel นะครับ ก็จะมาขอโชคขอลาภนะครับ ก็จะขอเลขธูปนะครับ แล้วก็เลขเซียมซีนะครับท่านผู้ชม แต่คลิปที่แล้วนะท่านผู้ชมนะ คลิปที่แล้วเนี่ยผมเดินมาตรงนี้นะท่านผู้ชม เหมือนมีอะไรอยู่ข้างหลังนะท่านผู้ชมนะครับ ผมก็แปลกใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม เหมือนมีอะไรอยู่เนี่ย ตรงเนี้ย เจอตรงนี้เลยเนี่ยท่านผู้ชมนะครับ เนี่ย อันนี้ก็คือต้นไม้ใหญ่นะครับ นะครับ สาธุนะครับ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภนำปู่ตาจันเด้อ อันนี้ก็อยู่ที่จังหวัดอุบลนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็นะครับ บริเวณรอบๆก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูก่อนเนาะ ก็บรรยากาศค่อนข้างจะดีนะครับ วันนี้มีแดดนะครับ แต่ที่ผมขับรถมาเมื่อกี้ก็ฝนตกนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็หยุดตกแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปนะครับ เตรียมของนะครับ แล้วก็จุดธูปนะครับ บอกกล่าวนะครับ ขอโชคขอลาภกับศาลปู่ตาจันนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ ไปกันเลยครับ นี่นะครับ ผมก็มา โอ้ เหมือนมีคนมาจุดธูป มีมาขอโชคขอลาภด้วยนะครับผม นี่นะครับ ศาลปู่ตาจันนะครับท่านผู้ชม สาธุ ให้ FC ร่ำๆเฮงๆ รวยๆ นะเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยนะเด้อ สู่ผู้สู่คนนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาจุดธูปนะครับ บอกกล่าวนะครับศาลปู่ตาจันนะครับผม โอเคครับ ไปกันเลย ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก็นะครับวันนี้บ่าวแพ็คนะครับมาคนเดียวนะครับท่านผู้ชม เพราะทีมงานก็อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับตอนนี้บ่าวแพ็คก็อยู่ที่ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ วารินนะครับท่านผู้ชมนะครับอยู่อำเภอวาริน นะครับ ก็ ที่ได้มานะครับเหมือนมีอะไรดลจิตดลใจนะครับบ่าวแพ็คให้มาที่นี่นะครับอันนี้คือมาครั้งที่2นะครับท่านผู้ชม นะครับก็จะมาจุดธูปบอกกล่าวก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอเคครับ นี่นะครับ ผมก็ได้เตรียมน้ำแดงนะครับท่านผู้ชม น้ำแดงแล้วก็ ดอกไม้เนาะ จานเนาะ จานมาหน่อย นะครับเวลา มีรถผ่านไปผ่านมานะครับท่านผู้ชม นะครับก็จะมีคน นะครับบีบแตรนะครับ เดี๋ยวผมเช็คกล้องแป๊บนึง ติดไหม นะครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยว โอเคครับ ก็นะครับ เมื่อกี้นะครับ ก็หวังว่านะครับ FC ก็จะได้โชคได้ลาภกันเยอะพอสมควรนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ ในช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับ แล้วก็ช่องน้องใหม่นะครับ น้องน้ำ channel ก็คือเป็นน้องสาวของผมเองนะครับ แล้วก็ช่องมาวิน channel นะครับ คุณพ่อป้าต่อยคนมีเซนส์นะครับ คุณแม่นะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ทีมงานนะครับ หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับผมพ่อต้องแหล่คนเดิมนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาจุดธูปบอกกล่าวนะครับ แล้วก็ขอโชคขอลาภกับศาลปู่ตาจันนะครับท่านผู้ชม ก็คือท่านในศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับ โอเคครับ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิวัฏนะถา ทีวาทินิภวาเทวิจันทนะถามิโยโหนตุ สาธุ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภนะครับให้ FC ไปฝาก FC ทั่วโลก นะครับ ลูกหลานก็มาขอโชคขอลาภนะครับ ขอพรให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขให้ FC ร่ำๆรวยๆนะครับ คนที่ กดติดตามในช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับ ขอให้มีช่องขอให้ช่องบ่าวแพ็ก channel นี้ นะครับ มีคนติดตามหลายๆนะครับร้อยล้านพันล้านนะครับเฮงๆปังๆนะครับเลขเขา สุกงวดนะครับมื้อนี้บ่าวแพ็กกลับมาขอนะครับ เลขท้ายนะครับรางวัลที่1สลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับงวดวันที่1สิงหา นะครับ2567 นี้ นะครับขอให้ปู่หยิบขึ้นมานะครับ3ตัวตรงๆให้ FC ได้ร่ำได้รวย ให้ช่องบ่าวแพ็กนะครับเป็นสะพานบุญนะครับ ให้ FC ได้เห็นนะครับ เลขท้ายรางวัลที่1ขอให้เฮงๆปังๆทุกคู่ทุกคนเด้อสาธุปลดหนี้ปลดสินให้ลูกให้หลาน เด้อปู่เด้อ สาธุ นะครับ นี้ ขออนุญาตนะครับท่านผู้ชม อันนี้เดี๋ยวผมจะ หยิบเลขธูปเนาะ นะครับ ธูปให้ปู่หยิบออกมาเลยเด้อเลขท้ายรางวัลที่1ให้อยู่ในธูปที่ลูกหลานที่หยิบออกมานี่เด้อ3ตัวตรงๆ ครับ ให้แล่นเข้ามือลูกหลานโลด โอเคครับท่านผู้ชม แต่ว่าท่านผู้ชมนะครับผมมาครั้งที่แล้วนี่เหมือนมีเงาสีดำๆนะท่านผู้ชม ลองไปย้อนดูนะท่านผู้ชม เหมือนมีเงาสีดำๆอยู่ด้านหลังนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะท่านผู้ชมนะครับ ก็ ขออย่ามารบกวนนะครับขอให้ อยู่ ใครอยู่มันเนาะท่านผู้ชมนะผมก็กลัวนะท่านผู้ชมขนาดมากลางวันแสกๆนะนี่ นะครับ ปู่เด้อลูกหลานมาดีเด้อลูกหลานมาขอโชคขอลาภนะครับมาจุดธูปบอกกล่าว เอาโชคเอาลาภไปฝาก FC ทุกคน ขอ3ตัวตรงๆเลยแม่ปู่ นะครับ เนี่ยผมก็ทำการจุดเลขธูปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็มาลุ้นกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรา มาเสี่ยงนะครับ CMC นะครับเลข CMC มาท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมนับก่อน ครบไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคครบนะครับท่านผู้ชม10หมายเลขนะครับแต่ว่าเราจะเอาแค่3หมายเลขนะท่านผู้ชม นะครับเลขไทยวันที่1รางวัลที่1งวดวันที่1สิงหาคม 2567 นี้นะครับ มาตามต่อกันท่านผู้ชมครับสาธุ ตามปู่ตาจันลูกหลานมาขอโชคขอลาภโดยเสี่ยงเลขเซียมซี่ นะครับ ให้ปู่หยิบออกมา3ใหม่ นะครับ งวดวันที่1สิงหาคม 2567 นี้เด้อปู่เด้อสาธุ เรียนใส่เลย มาแล้วครับหมายที่1นะครับหมายเลข8นะครับท่านผู้ชม หมายเลข8นะครับ สาธุ ไปต่อกันเลยครับหมายที่2นะครับ หมายที่2นะครับ หมายเลข1นะครับท่านผู้ชม หมายเลข1นะครับ1กับ7ตัวเดียวกันนะครับ หรือว่าคล้ายกันนะท่านผู้ชมนะ โอเคครับ หมายสุดท้ายปูเอ้ยเลขตัวสุดท้ายได้หยิบมาได้ปูเด้อเลขท้ายวันที่1เด้อสาธุ หมายที่3นะครับ หมายเลข1เหมือนเดิมนะครับ หมายเลข1นะครับ1กับ7ตัวเดียวกันนะครับ811หรือ877นะครับท่านผู้ชม สาธุ เดี๋ยวเรามาดูเลขธูปกันนะครับ ก็ตอนนี้ ไหม้แล้วครึ่งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ไหม้แล้วครึ่งหนึ่ง ก็นะครับช่วงนี้ฝนนะครับพายุเข้านะครับท่านผู้ชม ตกทุกวันนะครับ ตกทุกวันแต่ว่า ตกแล้วก็หยุดนะครับ ตกแล้วก็หยุดหยุดแล้วก็ตก <laughs> นะครับก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ภาคอีสานนะครับ หรือว่า ภาคใต้ภาคกลางภาคเหนือนะครับ ก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ก็ทาง แอดมินนะครับ ทางช่องบ่าวแพ็กก็เป็นห่วงนะครับ สุขภาพร่างกายของ FC ทุกๆท่านนะครับท่านผู้ชม นะครับ โอเคครับ เดี๋ยว เรามาดูเลขธูปกันนะครับตอนนี้ก็ไหม้มาแล้วครึ่งทางนะครับ เห็นมาแล้วครับเลข มี9กับ6นะท่านผู้ชมนะครับ มี9กับ6สาธุปูเด้อลูกหลานมาขอโชคขอลาภ ปูให้ดันให้มันเข่าในเด้อ เลขท้าย รางวัลที่1วันที่1 สิงหาคม 2567 นี้เด้อปูเด้อสาธุ96เลขทะเบียนรถผมนะนี่ท่านผู้ชม ตอนนี้ผมเอารถเก๋งมานะครับ6690นะท่านผู้ชมนะครับ6690นะครับ ไม่แน่นะท่านผู้ชม นะครับ ไม่แน่ นะครับ ก็ช่วงนี้ ยังไม่ได้กลับบ้านนะครับ เพราะว่างานค่อนข้างจะแน่นเลยนะครับ งานค่อนข้างจะแน่น ก็เดี๋ยวว่างๆนะครับ ก็จะ ไป กลับไปบ้านนะครับไปถ่าย ปู่ขุนหาญนะครับ ไปตามนะครับ เพราะว่าเลขเข้าอยู่นะครับงวดที่แล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูเลขธูปกันดีกว่าครับผมไป โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูเลขธูปกันนะครับผม เลขธูปไหม้หมดแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ ควันกำลังขึ้นเลยนะครับ โอ้โหนะครับท่านผู้ชม969นะครับท่านผู้ชม เลขสวยมากนะครับท่านผู้ชมนะครับ969โอ้ท่านผู้ชมก็ลองสลับกันดูนะครับ969 999นะครับ699 696นะครับท่านผู้ชมนะ นะครับขอให้ FC นะครับรวยๆเฮงๆปังๆนะครับงวดวันที่1นะครับสิงหาคม 2567 นี้นะครับท่านผู้ชม นะครับทางช่องบ่าวแพ็กก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการ เสี่ยงโชคนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้โชคลาภกันนะครับท่านผู้ชมนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผมในช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับ เฮงๆปังๆเด้อปู่เด้อเลขธูป969เลขไทยและวันที่1งวดวันที่1สิงหาคม 2567 นี้เด้อปู่เด้อสาธุนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมตามนั้นนะครับ นี่นะครับปู่ตาจันนะครับท่านผู้ชมนะ เพิ่งเนี่ยเพิ่นปู่เพิ่นสูบยาทวนๆอยู่ นะครับ นะครับสูบยาทวนๆเลย นะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะบริเวณรอบๆนะครับ น่าจะมีพศสร้างหรือเปล่าท่านผู้ชมวันนี้ นะครับ2559หรือเปล่าครับนี่ นะครับ อ๋อ เล่มนี้จานนี่คือหมายถึงเขียนหรือเปล่าครับเมื่อวันที่13เมษายน2559นะท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว เราไปดูบริเวณรอบๆกันดีกว่านะครับนะว่ามีอะไรที่น่าสนใจไหมนะครับ โอเคครับ นะครับท่านผู้ชม นะครับเนี่ยครั้งที่แล้วเนี่ยผมเจออยู่ตรงนี้เลยนะท่านผู้ชม เหมือนมีเงาอะไรแล้วก็เข้าป่าไปเลยนะครับท่านผู้ชมนะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้มาลบหลู่นะท่านผู้ชมนะครับผมมาขอโชคขอลาภ นะครับอันนี้ผมก็พามาส่องข้างหลังนะครับเผื่อ มีอะไรนะครับ นะครับ ครับ ตรงนี้เหมือนเป็นต้นไม้หักลงมานะท่านผู้ชม นะครับ อุ๊ย ตกใจ นึกว่าตะขาบ กิ้งกือ ชม อ่ะโอเคนะครับคงไม่มีอะไรนะท่านผู้ชม นะครับ เดี๋ยวไมตัวนี้มัน แปลกกว่าเพื่อน นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะนะครับบอกลาปู่นะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับก็ ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับทางช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับแล้วก็ นะครับช่องน้องใหม่นะครับน้องน้ำ channel นะครับผม ก็เป็นน้องสาวผมเองนะครับ แล้วก็ช่องทีมงานนะครับ มาวิน channel นะครับป้าตอยคนมีเซนส์นะครับ หนุ่มอามคนเดิมนะครับแล้วก็พ่อต้องแหล่คนเดิมนะครับก็ นะครับสุดท้ายก็ขอให้ FC นะครับรวยๆเฮงๆปังๆนะครับ แล้วก็นะครับมีความสุขความเจริญนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะครับผมร่ำๆรวยๆนะครับผมโชคดีโชคหมานกันทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับ ทางช่องบ่าวแพ็กก็ขอ ลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ่าวแพ็กขอสวัสดีครับ